คือบางทีการที่เราจะเจอเต็นท์ดีๆ แล้วก็น่ามีความน่าเชื่อถือมันก็ค่อนข้างยากนะคะ
รู้สึกประทับใจนะครับ
มีหลายราคานะครับ ตั้งแต่ราคาเริ่มต้นหลักแสนต้นๆก็มีครับผม
แล้วข้างในสะอาดมากยอมรับจริง
การจะออกรถยนต์สักคันหนึ่งไปเป็นเรื่องยาก แต่ทางบอยออโต้กรุ๊ปนะครับช่วยดันเคสนี้ให้ผมเป็นพิเศษ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนแล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ
ถ้าสนใจรถมือสองนะคะ เราก็รับประกันได้เลยว่าบอยออโต้กรุ๊ปให้บริการที่ดี แล้วก็รถสวยสภาพดี แล้วก็พร้อมรับประกันให้เราอุ่นใจว่าไม่โดนหลอกแน่นอนค่ะ
แต่ที่นี่กล้ารับประกันเครื่องกับเกียร์ 2 ปี
บริการหลังการขายดีมากครับ มีการอัปเดตให้ดูตลอดว่าตอนนี้รถทำไปถึงจุดไหนแล้วบ้าง ล้างเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
พนักงานทุกคนใส่ใจรายละเอียด แล้วก็พยายามติดตามเรื่องให้ทุกอย่างอะค่ะ
สนใจเข้ามาที่บอยออโต้กรุ๊ปนะฮะที่มีนบุรีนะครับผมจะอยู่ตรงแยกมีนบุรีพอดีตลาดมีนนะฮะ
ก็อยากจะแนะนำที่บอยออโต้กรุ๊ปเลยนะคะ เพราะว่ารถเขามีใบการันตีด้วย แล้วก็พี่พนักงานก็ดูแลดี หลังจากเราออกรถไปแล้วก็ยังมีดูแลเราปีหนึ่งเลยค่ะ